สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I'mJay นะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ พอดีว่าเสียงเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็เลยจะมาพากย์เสียงแทนละกันนะครับ พอดีว่าเหมือนไมค์มันจะช็อตนะครับ มันต้องถอดและใส่ใหม่หลายๆรอบ ซึ่งปัญหานี้มันเพิ่งมาเป็นนะครับ นี้เราอยู่ที่มอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม หก นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูว่ามีรถอะไรรุ่นใหม่ของแบรนด์ Honda เนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมว่าโอเคนะ ในเรื่องของหน้าตาและรูปทรงถือว่าคมขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่เดอะมอลล์โคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่จอดรถ bigbike เนี่ยต้องบอกเลยว่ามี bigbike หล่อๆเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ โอ้โห ผมไม่เคยเห็น bigbike มาเยอะขนาดนี้นะ โดยปกตินะครับก็จะเห็นอยู่ไม่กี่คันนะครับ ที่เขามาทำงานประจำที่นี่ แต่วันนี้มีแต่รถสวยๆแต่งมาเต็มเลยนะครับ อ่า แล้วคราวนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมรถใหม่กันนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะลึกอะไรนะครับ พาดูแค่ภายนอกพอนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมีรถรุ่นไหนอะไรยังไงในงานบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว e-cut แต่อย่างใดนะครับ ก็ในส่วนของตัวธรรมดาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าตารูปลักษณ์มันหล่อคมขึ้นเยอะมากๆนะครับ จากที่ผมได้ลองเทียบดูกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ บอกเลยว่ารูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยมันเพียวมันเล็กขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับ CBR หกห้าศูนย์ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าในรถคันนี้นะครับ ยังไม่ได้ติดตั้ง e-clutch มาให้นะครับ ซึ่งตัว e-clutch เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ว่าจะออกมาราคาเท่าไหร่ จากเดิมเนี่ยราคามันอยู่ที่ ส มแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในราคานี้นะครับ ผมว่า ได้หน้าจอนะครับ ได้รูปลักษณ์หน้าตาใหม่ ได้ท้ายใหม่ ผมบอกเลยว่าราคานี้นะครับ โคตรแจ่มเลยนะครับ ส่วนใครจะซื้อตัวเก่าหรือตัวใหม่อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่นอื่นกันดีกว่า นะครับ ว่าจะมีรุ่นอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่กับ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet นะครับ เป็นรถ Naked ตัวใหม่ของทาง Honda นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผมไม่มีข้อมูลสำหรับตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันใหม่สำหรับผมมากๆ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ก็ดูจากกาดหม้อน้ำนะครับ ดูจากเครื่องยนต์ที่มันไม่เหมือนสองสูบเรียงทั่วไปเนาะ นะครับ แล้วก็เฟรมสีต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่า สีดำแดงเนี่ยมันตัดกันแล้วมันสวยสุดๆเลยนะครับสำหรับ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet นั่นเองนะครับ ส่วนยางจะให้มาเป็น Michelin Road นะครับ น่าจะ Road ห้านะ ผมก็ จำไม่ได้ว่า Road เท่าไหร่ น่าจะ Road ห้านะครับ ผมบอกเลยว่ายางตัวนี้โคตรดีหนึบ แล้วก็ใช้งาน พื้นเปียกได้ด้วยนะครับ ดีมาก ส่วนตัวนี้จะไม่ให้ Quick Shifter มานะครับ ก็จะเป็นรถ Standard แล้วก็จะมีหน้าจอนะครับ ที่เป็นจอสีด้วยนะครับ นี่หน้าจอก็จะประมาณนี้ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเขาไม่ได้เปิดกุญแจให้นะครับ เป็นรถโชว์เนาะ ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ โอเค ด้วยความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อ๋อ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์แล้วก็ไฟหน้านะครับ ที่คล้ายๆกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เราจะมาดูที่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ ก็หน้าตาหล่อคมเหมือนกับรุ่นพี่ สาม อาร์ แล้วก็รุ่นพี่น้องลองๆกันมานะครับ อย่าง หกห้าศูนย์ และ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ภายนอกจะมีความแตกต่างในเรื่องของพวก fairing นะครับ จากที่ผมมอง แต่ภายในเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมี traction control มาให้ แล้วก็หน้าจอที่เป็นจอสีนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า สองอย่างเนี้ยมาให้ในรุ่นนี้ก็ถือว่าเทพสุดๆแล้วนะครับ ส่วนข้างๆอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ที่เป็นซีรีส์มาแทนเจ้าตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างหลายๆจุดเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้า ไฟ แฟริ่งข้างนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับ ที่เป็นหน้าจอสีและเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดลงลึกกว่านี้ผมไม่รู้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ็น เอ็กซ์ นะครับ คร่าวๆบรรยากาศในงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมต้องขอตัวกลับก่อน เพราะผมต้องมีธุระไปทำต่อนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วนี่เอสพันใครไม่รู้ โคตรสวย เราก็จะ กลับกันละ โอ้ เลี้ยวได้ไหมเอ้า เออ เลี้ยวได้เว้ย <laughs> ก็งานมอเตอร์โชว์มีตั้งแต่วันที่สองถึงสิบนะครับ เป็นมอเตอร์โชว์ที่โคราชนะครับ อาจจะมีรถน้อย แต่ใครที่จะออกรถหรือว่าสนใจรถก็ มาออกที่นี่ได้นะครับ คือวันนี้ผมต้องพูดตามตรงว่าผมให้ดูรถไม่หมดจริงๆ เพราะว่าคนมันเยอะนะครับ ก็คือคนมันเยอะมันก็ถ่ายยากอะเนาะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ แต่ที่ให้ถ่ายมาให้ดูก็จะมีพวก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อะไรเงี้ย รถยอดฮิตที่ใครๆอยากได้อยากมีอยากครอบครอง ผมก็พาไปดูหมดละ เฮ้ยแล้วฝนปล่อยได้ไงวะเนี่ย ฝนจะตกไหมเนี่ย โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป พาไป ชมงานเนาะเดี๋ยวผมก็ขอตัวลากันไปก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมตอบนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ